ป้าดามาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ป้าดามาไหว้พระ
วัดพระเจ้าใหญ่อินแปลง อุบลราชธานี
เนาะ ตอนนี้คือเป็นช่วงเวลาจะทุ่มกว่าแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้กะเป็นวันพระนำ จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศภายในวัดว่างามส่ำใดเนาะพี่น้อง
พระเจ้าใหญ่อินแปลงพี่น้อง หรือว่าวัดมหาวนาราม หรือว่าที่ชาวอุบลราชธานีเฮาเรียกกันทั่วไปว่าวัดป่าใหญ่ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสารกิจโกศล เจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานีเนาะพี่น้อง เป็นเจ้าอาวาส ตั้งอยู่ถนนหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังของวัดติดกับถนนสรรพสิทธิ์ มีเนื้อที่ 18 ไร่เศษพี่น้อง แล้วก็เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ งามแฮงพี่น้อง ป้าดาก็เลยมาปิดทองหลังพระเด้อจ้า ปิดทองพระองค์เจ้าใหญ่อินแปลงเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่อยากจะมาทำบอกทำบุญช่วงกลางบอกกลางวัน สามารถมาได้เลย ป้าดาก็อาจติดทองให้พระเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นสิริมงคล ให้ชีวิตอยู่ดีมีแฮง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และก็ขอให้ป้าดาขยันหมั่นเพียรเนาะ ดูแลพ่อแม่นี่พี่น้องเนาะ งามแฮงพี่น้อง เป็นพระเจ้าใหญ่อินแปลงที่ปกป้องรักษาเนาะ ให้คนอุบลราชธานีเฮา และก็ประชาชนทั่วไปนะ มากราบไหว้และก็ขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระองค์เนาะ เขาเรียกว่าเป็นพระเจ้าใหญ่อินแปลงสวยงามมาก พี่น้องเบิ่งกะรอบวัดแล้วคือสงบเนาะ สงบ รู้สึกว่าร่มเย็น แบบสบายใจจังซี้นะ ผู้ใดที่มาอุบลราชธานีแล้ว แล้วก็มาวัดเนาะ มาวัดนี้แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ว่ามาแล้วเป็นจั่งใดแน่ งามบ่นะ แล้วก็อยากมาอีกบ่ อุบลราชธานียินดีต้อนรับทุกคนเด้อ <laughs> นี่คือนิทรรศการนะพี่น้อง เบิ่งในส่วนของอุบลราชธานีของเฮาก็มีวัดงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งเช่นเดียวกัน ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ ภายในวัดพี่น้อง ป้าดาก็ถ่ายข้างพระพุทธรูปนำเนาะ แล้วก็วัดมหาวนารามเนาะพี่น้อง ก็มีข้อมูลให้พี่น้องได้เบิ่งกันนำ และที่สำคัญก็มีองค์พระให้บูชาให้เช่าเนาะพี่น้อง ก็มีตั้งแต่หลัก 100 บาท เช่าบูชาเนาะ สำหรับเหรียญหรือว่าหนังสือ สามารถที่จะมาเบิ่งประวัติได้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง มีรุ่นต่างๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนำ คืองดงามเนาะ งดงามมาก สาธุบุญ สาธุบุญ ปราดากะ ถ้ามีเวลาปราดากะมาแวะคือกันพี่น้อง มาแวะเบิ่งเนาะ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คุ้มครองเนาะ ให้พระในบ้านมีความสุข ให้ทุกคนมีความสุขที่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ แฟนคลับ FC ของปราดานำคือกัน นี่คือบรรยากาศภายในวัดแล้วก็ภายนอกวัดเนาะพี่น้อง รอบๆ อาคารเนาะ เบิ่งพี่น้อง สวยงามอีหลี คือปราดาเห็นแล้วมีความรู้สึกว่ามีความสุขเนาะ ทั้งกายวาจาใจ ให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกัน สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะ ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ปราดามาเลยเด้อ สาธุ